ทุกคำถามสำคัญสำหรับเราหมดนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ AMA Session Ask Me Anything นะฮะ ถามอะไรก็ได้โตแล้วนะครับ
อยากทราบว่าเหรียญ ACT เนี่ยมีเป้าหมายว่าเราจะต้องการผลิตเหรียญสูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
คำถามของคุณวิกเตอร์คือ stake ไปเรื่อยๆ คนมา stake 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 แล้วอย่างนี้จะให้ stake ถึงเมื่อไหร่ max supply จะอยู่ตรงไหนถูกไหมครับ ไม่มี max supply ครับ ตอนนี้ยังไม่มีกำหนดการเรื่อง max supply แต่จะมี max supply เป็น quarterly หมายความว่าในบางช่วงที่เริ่มมีอัตราเงินเฟ้อเกิดขึ้น เราจะมีการ disable pool หรือการปิด pool ให้คนใหม่ stake ไม่ได้แล้ว จนกว่าจะเกิดสภาวะเงินฝืด เราถึงจะเปิด pool กลับมาใหม่ให้คนกลับมา stake ใหม่ นี่คือแผนของ ACT เพราะฉะนั้น ACT จะจำกัดเงินเฟ้อโดยการปิด pool จัดการเงินฝืดโดยการเปิด pool เพราะฉะนั้นจะมีการเปิดเปิดปิดปิด pool อย่างที่เกิดขึ้น เหรียญ ACT เหรียญแรกเกิดจากการใช้ BUSD มา stake ถูกไหมครับ เหรียญ ACT ที่เกิดจาก BUSD มากเพียงพอแล้วเราเปิดโหวตเลย คุณเห็นด้วยไหมที่เราจะเพิ่มค่าธรรมเนียมจาก 3.7%เป็น 37%ของ pool BUSD ผลโหวตชนะขาด 199% ว่าเพิ่มจำนวนค่าธรรมเนียมเป็น 37% เพราะฉะนั้นคนเลยไปลงที่เหรียญ Pool ACT กับ Pool ACT BUSD หรือ Pool LP นั่นเองทำให้มูลค่าของเหรียญ ACT มันดีดขึ้น เพราะว่ามันไม่มีทางได้เหรียญฟรีมาง่ายๆ เหมือน Pool Stablecoin อีกแล้วทำไมเราถึงไปเพิ่มค่าธรรมเนียม Pool BUSD แต่ไม่ปิด Pool ไปเลยล่ะ ก็เราไม่ได้อยากปิด Pool เราแค่อยากลดจำนวน supply ที่เกิดขึ้นจาก pool นี้ลง เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับ pool ที่ 2 และ pool ที่ 3 เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราต้องปิด
ครับ
pool เมื่อไหร่เราจะเปิดโหวตเลย เราจะบอกเลยว่าตอนนี้นักเศรษฐศาสตร์ของเหรียญ ACT ได้บอกแล้วว่าสภาวะเงินเฟ้ออาจจะเกิดขึ้นได้ที่เหรียญ ACT ภายในกี่วันกี่เดือนกี่ปีด้วยเหตุผลอะไร แล้วทุกคนที่เป็น holder ก็เข้าไปกดโหวตว่าจะเปิดหรือจะปิด pool เหรียญ ACT holder เป็นคนกำหนดทิศทาง Developer ไม่มีสิทธิ์ไปโหวตร่วม ACT อำนาจอยู่ในมือคุณ